เรื่องราวของเรากันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้มาแรงมากๆธี่หยดสามนั่นเองค่ะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยอย่างมากนะเพราะว่าเป็นไตรภาคเลยภาคหนึ่งภาคสองที่ใครดูมาแล้วเนี่ยบอกว่ารอภาคสามมาแล้วค่ะเรียบร้อยเข้าโรงฉายภาพยนตร์นะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนักแสดงอย่างน้องเฟรนค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเปิดเผยตัวละครที่ชื่อว่า “ยอด”ค่ะในภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสามเนี่ยนะคะก็บอกว่าเข้มข้นกว่าเดิมหนักกว่าเดิมเพราะเราเนี่ยต้องตามพี่ยักษ์บุกป่าฝ่าดงไปหาน้องด้วยนะคะแล้วก็คือต้องบอกว่ามีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในป่าอาถรรพ์นี้มันเกิดเรื่องราวมากมายแล้วจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างแล้ว “ยอด”เนี่ยการเติบโตของตัวละครเป็นอย่างไรบ้างไปฟังจากปากของน้องเฟรนกันดีกว่าค่ะ
ยอดนะฮะ ยอดก็เป็นตัวละครที่ภาคนี้หนักกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าเราตามพี่ยักษ์ไปตามหาน้องด้วย ก็จะมีความที่ว่าเราต้องไปบุกป่าฝ่าดงกับพี่ยักษ์กับเอ่อแก๊งที่ไปตามหาน้องเรา ก็เอาจริงดีใจเหมือนเดิมที่ได้กลับมาทำธี่หยดนะฮะตั้งแต่ภาคสองแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบบรรยากาศกองนี้มันเป็นบรรยากาศดีๆที่แบบทุกคนทุกคน support กัน ทุกคนแบบเป็นครอบครัวเดียวกันแบบทำให้ทั้งกองเลยแบบว่าทำให้แบบบรรยากาศในการทำงานที่กองมันสนุกสนาน แล้วก็ในส่วนของตัว character เองเราก็เราก็ get มันอยู่แล้วว่า ตัว “ยอด”เนี่ยมันจะมีความที่ว่ามันจะแบบเป็นคนแบบเออแบบฮาฮาหน่อย เป็นตัวแบบตัวโจ๊กตัวแบบตัวที่จะทำให้เหมือนกับว่าบรรยากาศเรื่องราวมันไม่ได้ตึงเครียด แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันผ่านเรื่องราวมาเนี่ยมันก็จะมีความโตมากขึ้น จะไม่ได้กลัวอย่างเดียวและเหมือนภาคหนึ่งแบบที่แบบอะไรก็กลัวไปหมด อันนี้มันจะเริ่มแบบสู้บ้างจะเริ่มแบบเออแบบมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับว่าถ้าอันที่จะแบบ challenge เลยในภาคนี้ก็คือจะเป็นเรื่องการถ่ายทำที่เป็น scene ต่างๆ เพราะว่าเราจะเห็นในตัวอย่างแล้วเนาะว่าแบบมีทั้งลงน้ำมีทั้งเข้าถ้ำมีทั้งเข้าป่าอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้าง challenge ครับผม ใช่ก็จะเห็นยอดที่โตขึ้นแล้วกันจะทุกเอาจริงทุกคนอะโตขึ้น แล้วก็จะมีความที่ว่ามันจะปกป้องอะไรสักอย่างกันมากขึ้น เหมือนกับว่าทุกคนจะรู้สึกว่าเออแบบเรื่องราวมันก็เหมือนเราก็เสียน้องไปแล้วคนหนึ่งภาคสองนี่เราก็เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นอีกเกือบเกือบจะอีกแล้วภาคสามยังโดนจับไปอีก เราก็จะแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องฮึบฮึดสู้ขึ้นมา ก็เตรียมตัวเยอะฮะก็ความจริงเอ่อมันจะมีถ่ายใต้น้ำเนาะถ่ายใต้น้ำอันเนี้ยเราก็เขาให้ไปฝึกซ้อมวันหนึ่งก่อน เพราะว่าเราเราไม่เคยถ่ายมาก่อนเลยแบบการเล่นอะไรใต้น้ำอะไรเงี้ยฮะก็ให้ลองดูครับผมก็ ก็รู้สึกว่าเอาจริงตอนนั้นนะก็ยังรู้สึกเกรงๆอยู่ว่าแบบเอ๊ะทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งก็พอไปฝึกก็ ก็ได้รับ feedback มาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาเอาไปเอาไปคิดต่อเอาไปหา research ต่อว่าเอ๊ะฉากใต้น้ำเป็นไงคือเราไปนั่งดูเยอะมากว่าแบบในซีนใต้น้ำของหนังเรื่องอื่นเป็นไง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็ต้องตั้งใจและพิถีพิถันอย่างมากและน้องเฟรนค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตั้งใจพร้อมที่จะพิสูจน์ฝีมือให้กับทุกคนได้เห็นไปตีตั๋วดูหนังไทยอุดหนุนหนังไทยนะคะกับธี่หยดสามค่ะ